ภาคใต้ วงดนตรีรองเงง รองเงง เป็นการละเล่นของชาวบ้านประเภทผสมผสานระหว่างท่าเต้นกับบทร้อง การแสดงจะเหมือนกับรำวงทั่วไป กล่าวคือ มีการจัดตั้งคณะรองเงงเป็นคณะ คณะหนึ่งมีนางรำประมาณ 4-10 คน และนางรำเหล่านี้ก็จะถูกฝึกให้มีความชำนาญในจังหวะการเต้นแบบต่างๆ พร้อมกันนั้นก็จะต้องสามารถร้องเนื้อร้องได้ทุกทำนอง และต้องรู้ทั้งบทกลอนที่ท่องกันมา และสามารถผูกกลอนสดขึ้นได้ ร้องโต้ตอบกับคู่รำได้อย่างคล่องแคล่วและชำนาญ ลักษณะการแสดง ลักษณะการแสดงรองเงงที่เหมือนกับรำวงคือ มีการแบ่งการเต้นเป็นรอบๆหรือเป็นเพลง นางรำเมื่อรำเสร็จจะกลับไปนั่งยังที่จัดเตรียมไว้ให้ เมื่อเพลงใหม่ดังขึ้นนางรำก็จะเต้นรำต่อจนจบ โอกาสที่จะแสดงในอดีตจะมีการแสดงรองเงงหรือตันหยงจะแสดงตามเทศกาลวันสำคัญต่างๆ ปัจจุบันมักแสดงในงานรื่นเริงหรืองานที่เป็นมงคลต่างๆ เช่น งานแต่ง งานบวช งานเทศกาลของหมู่บ้าน เป็นต้น
ประเพณีภาคใต้ ประเพณีภาคใต้มีหลากหลาย ทั้งที่เกี่ยวกับศาสนา เช่น ประเพณีสารทเดือนสิบ และประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ รวมถึงประเพณีพื้นถิ่น เช่น ประเพณีลากพระที่จัดขึ้นหลังจากออกพรรษา การแข่งเรือ และการแข่งว่าว ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะภูมิภาค นอกจากนี้ยังมีประเพณีของชาวไทยมุสลิม อย่าง มาแกปูโละ และชีละ ดนตรีพื้นบ้านภาคใต้ เน้นเครื่องดนตรีประเภทตี เช่น ทับ กลอง และโหม่ง เพื่อให้จังหวะที่หนักแน่น คึกคัก และรุกเร้า ผสมผสานกับอิทธิพลจากมลายูและอินเดีย โดยมีบทบาทที่สำคัญในการประกอบการแสดงพื้นบ้าน อย่างหนังตะลุง โนรา และรองเงง การใช้ภาษาท้องถิ่นและสำเนียงที่ห้าวห้วน รวมถึงการบรรเลงเพื่อประกอบพิธีกรรมและสื่อสาร วัตถุประสงค์ เพื่อความรื่นเริง สร้างความสามัคคี บรรเลงเพื่อประกอบพิธีกรรม และสื่อสารบอกข่าว
เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีที่ทำด้วยไม้ เตละ ทำจากไม้ไผ่บางๆ ประมาณ 1-2 เซนติเมตร ยาว 15-20 เซนติเมตร ใช้หลายๆ อันลองใช้ด้านหนึ่ง ช้อนและรวบเข้าด้วยกัน เหมือนพัดช่วยขยับขึ้นลงให้กระทบกันเป็นจังหวะ เครื่องดนตรีที่ทำด้วยโลหะ 1. ฉิ่ง 2. ฆ้องคู่ ฆ้องคู่ โหม่ง หรือโหม่งฟาก ทำจากโลหะ เช่นเดียวกับฆ้องวงกลางภาค มีสองใบ คือเสียงแหลมกับเสียงทุ้ม เครื่องตีที่หุ้มด้วยหนัง กลองชาตรี กลองตุ๊ก หรือกลองหนัง รูปร่างคล้ายกับกลองทับ แต่มีขนาดเล็กกว่า ใช้ประกอบการแสดงละครชาตรี เครื่องตีที่ทำด้วยไม้ ซื่อและ หรือกรับพวง กลือโต๊ะ กล่าวกันว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เกิดจากเด็กเลี้ยงวัว โดยการนำไม้ไผ่ยาวประมาณ1 ศอกมาเผาเป็นซี่ ขนาดกว้าง 3-4 นิ้ว เรียกว่าเดา นั่งงอเข่าตะแคงฝ่าเท้าเข้าหากัน แล้วเอาเดาวางพาดบนเท้า ใช้กาบมะพร้าวตีเดาเพื่อแข่งเสียงกัน และเรียกการเล่นนี้ว่า กลือโต๊ะ เครื่องตีที่ทำด้วยโลหะ ฆ้อง ทำด้วยโลหะผสม ลักษณะกลมงอ งุ้มลงมามีปุ่มกลมนูนสำหรับตีอยู่ ตรงกลางใช้ตีประกอบการแสดงสีละ กาหลอ มะโย่ง โนราแขก ลิเกป่า เครื่องตีที่หุ้มด้วยหนัง ทน เป็นกลองขึงหนังสองหน้า ตีประกอบ สีละ มะโย่ง กาหลอ ลิเกป่า โนราแขก เป็นต้น เครื่องสี ไวโอลิน เป็นเครื่องดนตรีประเภทสี โดยใช้คันชักสี และทำให้เกิดเสียงต่างๆ โดยการกดนิ้ว ซอลีออละ จีแบะ เป็นซอที่มีลักษณะคล้ายซอสามสาย กะโหลกซอทำด้วยไม้เนื้อแข็ง รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ภายในกลวง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงมะโย่งและออแก เครื่องดีด เมนโดลิน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย ใช้นิ้วดีด คล้ายกีตาร์ เครื่องเป่า ปี่ดัง ปี่กลาง ปี่ยอด ลักษณะที่ใช้สำหรับประกอบการแสดงหนังตะลุง นั้นจะมีขนาดเล็ก เรียกว่า ปี่ยอด หรือปี่นอก ปี่ที่ใช้ประกอบการแสดงโนราขนาดใหญ่ เรียกว่า ปี่ดัง หรือปี่ใน ดนตรีประเภทบรรเลงกระสวนจังหวะ ดนตรีภาคใต้ ประเภทบรรเลงกระสวนจังหวะ เน้นกลองและเครื่องเคาะเป็นหลัก เล่นเป็นลวดลายซ้ำๆ เพื่อกำหนดท่ารำ การเล่าเรื่อง การสร้างบรรยากาศคึกคัก ทั้งในพิธีกรรมและการแสดง เช่น โนรา หนังตะลุง รองเง็ง เพลงบอก ภาคใต้ตอนบน เน้นโทน ใช้ในวัดและประเพณี ภาคใต้ตอนล่าง เน้นกรือโต๊ะและบานอ แข่งขันด้านเสียง จังหวะ และการประดิษฐ์ลีลา พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ